สวัสดีครับทุกท่านเจอกับผมอีกแล้วนะครับชายเกษตรคอนเนอร์โคราชนะครับ คลิปนี้เนี่ยสำหรับคนที่กำลังมองหา ออฟฟิศแล้วเอาไว้อยู่อาศัยด้วยกลางเมืองโคราชหาของกินง่ายนะครับ ใกล้ห้างต่างๆนะครับ เดินทางสะดวกใกล้ถนนมิตรภาพเนี่ยคุณต้องดูคลิปนี้นะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่โครงการ The Habitat นะครับสืบสิรินะครับ ซึ่งเส้นนี้เป็นเส้นที่ ถือว่าคึกคักมากแล้วโครงการนี้เขาขายหมดแล้วนะ เป็นอาคารพาณิชย์นะครับ มีอยู่ทั้งหมดประมาณ 7 แถวนะครับ มีทั้งหน้ากว้าง 5 เมตรและ 6 เมตรนะครับ ขายหมดไปแล้วด้วยนะครับ ด้านหน้าก็มีอาคารพาณิชย์เหมือนกัน ซึ่งก็ขายไปหมดแล้วนะครับ ตัวโครงการนี้จุดเด่นเลยก็คือเรื่องทำเลนะ เส้นสืบสิริเนี่ยของกินเขาเยอะมากเลยนะครับ เป็นแหล่งรวมของกินทั้งร้านข้าวต้มนะครับ อาหารเกาหลีนะครับ ข้าวมันไก่นะครับ อาหารเวียดนามอะไรต่างๆ คือมีทุกสัญชาติอาหารญี่ปุ่นก็มีนะครับ เส้นสืบสิรินี้นะครับ แล้วโครงการนี้นะเป็นโครงการที่แบบมีพวกออฟฟิศเยอะมากเลยนะออฟฟิศไลน์นะครับ ร้านบีสตาร์นะครับ สอนพวกดนตรีต่างๆนะครับ ร้านพวกสื่อโฆษณาเดอะซันนะครับ แล้วก็มีอีกหลาย ๆ ที่เลยนะครับที่อยู่ในโครงการนี้นะครับ โครงการนี้ก็เลยฮอตมากฮิตมากนะครับ เป็นออฟฟิศที่แบบว่าพื้นที่ใช้สอยเนี่ยเยอะจริง ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวด้านในกัน ลืมบอกไปนะครับว่าแถวนี้ใกล้อะไรบ้างนะครับ แถวนี้เนี่ยใกล้เดอะมอลล์ด้วยนะ ห่างจากเดอะมอลล์เนี่ยไม่กี่โลเองนะครับ แล้วก็ใกล้กับตลาดสวายเรียงนะครับ ใกล้โรงพยาบาลกรุงเทพใกล้โลตัสใหญ่ด้วยนะครับ คือหาของกินง่ายดำเนินชีวิตง่ายมากนะครับ ตึกที่เราจะมาขายวันนี้เป็นโฮมออฟฟิศนะครับ มี 3 ชั้น นะครับ พื้นที่ใช้สอยเยอะแล้วก็ออกแบบได้ดีนะครับ เป็นสไตล์แบบโมเดิร์นนะครับ ก็ประตูรั้วเนี่ยเขาก็จะเป็นประตูรั้วแบบพับอย่างนี้ได้นะครับ จอดรถได้ 2 คันนะครับหน้ากว้างประมาณ 5 เมตรนะครับ แล้วก็ตัวที่จอดรถเนี่ยเขาทำเป็นทรายล้างให้แล้วเรียบร้อย นะครับ อาคารพาณิชย์ห้องนี้นะไม่เคยมีใครมาอยู่เลยนะครับ เจ้าของซื้อไว้ประมาณ 6-7 ปีละผ่อนอย่างเดียวไม่เคยมีใครซื้อเลยนะครับ ไม่เคยก็คือยังไม่ได้ขายเนี่ยเพิ่งจะเริ่มบอกขายเนี่ยแหละครับ แล้วก็เพิ่งทำความสะอาดอะไรเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ เป็นแบบใหม่เลย คุณจะเห็นว่าตรงเนี้ยพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็ยังไม่ได้แกะนะครับ ก็เข้าไปเนี่ย วัสดุที่ให้ในโครงการนี้วัสดุค่อนข้างดีมากเลยนะ ด้านหน้าเนี่ยครับเขาจะให้กันกระจกอลูมิเนียมดำบานใหญ่เลยนะครับ แล้วก็มีที่พักเท้านะครับ ทำได้ดีมาก เดี๋ยวผมพาเดินไปดูข้างในกันดีกว่าครับนี่ผมพาเดินมาดูด้านในตัวอาคารแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกไปประตูหน้าบานใหญ่มากอลูมิเนียมสีดำนะครับ แล้วก็ทางขึ้นนะ ปกติพวกอาคารพาณิชย์ต่างๆเนี่ยเขาจะเอาทางขึ้นดันไปด้านหลัง นะครับ แต่การที่เขาอยากจะโชว์ให้มันรู้สึกว่าเป็นโฮมออฟฟิศเนี่ยเป็นเหมือนบ้านด้วยนะครับเขาก็จะเอาบันไดนะมาไว้ด้านหน้านะครับ แล้วบันไดเนี่ยเขาจะใช้เป็นตัวไม้นะครับ ก็ทำแบบสีดูดีมากเลยเอาไว้โชว์ได้เลยนะครับ แล้วก็เลยเกิดฟังก์ชันมากมายนะครับ ในพื้นที่ด้านหลังนะครับ อย่างเช่นเนี่ยครับจะเกิดห้องซึ่งตรงนี้คุณสามารถทำเป็นห้องเก็บของใต้บันไดได้นะครับ แล้วเขาก็จะดันตัวห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำเนี่ยก็เลยจะมีพื้นที่ที่ ค่อนข้างเยอะนะครับในห้องน้ำนะครับ คือถ้าเกิดว่ามันอยู่ใต้บันไดนี่เลยนะ ห้องน้ำมันจะ slope มาอย่างนี้มันจะอาบน้ำไม่ได้ด้วยนะครับ ห้องน้ำตรงนี้เนี่ยมันก็เลยจะมีพื้นที่เยอะค่อนข้างเยอะเลย สุขภัณฑ์ที่ให้จะเป็นสุขภัณฑ์ American Standard นะครับ ฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณโยกบันไดเนี่ยจากด้านหลังมาไว้ด้านหน้าเนี่ยคุณสามารถเอาไว้เป็นครัวได้ ซึ่ง pain point ต่างๆนะครับของคนที่ซื้ออาคารพาณิชย์นะ pain point เขาก็คือครัวเนี่ยแหละ ถ้าเกิดว่าซักล้างด้านหลังคุณจะต้องเสียพื้นที่ซักล้างด้านหลังเอาไว้เป็นครัว แต่ที่เนี่ยเขาเข้าใจ pain point ของคนนะครับเขาก็เลยทำครัวซึ่งกั้นห้องไว้ต่างหากเลยนะครับ ก็มีพื้นที่ประมาณ 3 เมตรแล้วกั้นกระจกไว้ด้วยนะครับ ให้มันดูโปร่งดูโล่งขึ้นมานะครับ ก็จะมีพื้นที่ขนาดนี้เยอะมากเลย แล้วก็จะมีประตูออกไปเปิดไปด้านหลังได้นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะนำเสนอคือตัวนี้ครับ มันคือหน้าต่างบานขนาดใหญ่ นะครับ ใหญ่กว่าประตูด้านหน้าอีกนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนอกจากเอาไว้เปิดแล้วรับลมได้แล้วนะ มันยังเดินออกไปข้างนอกได้ด้วย แทนที่จะเปิดตรงนี้เปิดออกมานะครับ อันนี้ก็ก้าวลงไปได้เหมือนกันนะครับ ก็มีฟังก์ชันที่เยอะดี แล้วด้านหลังนะเขาจะเป็นพื้นที่ซักล้างนะครับ พื้นที่ประมาณ 3 เมตรคูณ 5 เมตรเลยนะครับ คุณก็สามารถต่อเพิ่มได้นะ ก็เอาไว้ตากผ้าหรือต่อเพิ่มทำเป็น ส่วนเอาไว้นั่งกินข้าวด้านหลังก็ยังได้เลยนะครับ อันนี้คือพื้นที่ใช้สอยที่อยู่ เฉพาะด้านล่างเนี่ยนะเดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นไปดูชั้นบนกันครับ อันนี้เดินขึ้นมาชั้น2นะครับ อยากจะขายตรงบันไดเขานิดนึงนะครับ บันไดที่เนี่ยนะบันไดกว้างมากนะครับ ปกติเนี่ยบันได อาคารพาณิชย์มันจะแคบใช่ไหมแล้วเดินกันเดินได้แค่ครั้งละคน อันนี้แบบกว้างมาก2 เมตรเนี่ย เดินได้2คนแบบสวนกันได้ อย่างที่2ก็คือเนี่ยครับวางเท้าเข้าไปเนี่ย ก็คุณจะเห็นว่ามันวางได้แบบเต็มเท้าเลยทำไมจะต้องเต็มเท้านะครับ อย่างแรกก็คือว่าการอุบัติเหตุได้นะครับ ถ้าเกิดว่าบันไดมันไม่เต็มขั้นกัน มันก็มีโอกาสที่จะลื่นล้มได้นะครับอันนี้คือข้อดีนะครับอยากขายบันไดเขาแล้วก็ทางเข้าเนี้ยเขาก็จะมีเดินขึ้นมาคุณก็จะเจอกับห้องน้ำนะครับ ซึ่งห้องน้ำเนี่ยสุขภัณฑ์ที่เขาให้นะจะเป็น American Standard นะครับ กระจกเนี่ยเป็นกระจกบานใหญ่แบบสั่งตัดพิเศษเลยนะ ซึ่งคุณจะไม่เห็นในโครงการไหนใน ในโคราชแล้วนะครับ ซึ่งให้กระจกห้องน้ำบานใหญ่ขนาดนี้นะครับ แล้วก็ติดเงาเศษด้วยซ่อนไฟต่างหากนะครับ อุปกรณ์ทุกชิ้นอย่างที่บอกว่าเป็นของ American Standard ทั้งหมดเลย แล้วสามารถอาบน้ำด้านหลังได้ด้วยนะครับ ปูกระเบื้องนะครับ30 60นะปูยันชนฝ้าเลยนะครับ ก็คือห้องน้ำแบบค่อนข้างกว้างเลยครับ คือน่าอยู่อ่ะมันเป็นโฮมออฟฟิศที่เหมือนบ้านนะครับ ก็มาห้องนี้ครับเป็นห้องนอนหรือว่าคุณสามารถทำเป็นออฟฟิศที่แบบ ให้เด็กพนักงานอะไรอยู่ตรงนี้ได้ก็อยู่ประมาณสัก 3-4 คนสบายๆเลยนะครับ ห้องแบบหน้ากว้างมากก็5 เมตรคูณ4 เมตรอะคือกว้างมากสูงก็สูงด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือกระจกเนี่ยเขาให้แบบบานใหญ่ใหญ่เวอร์ การที่กระจกบานใหญ่นะหนึ่งก็คือได้แสงเยอะนะครับ ได้แสงปริมาณเยอะมากสองลมนะครับ จริงๆเนี่ยอยู่กลางวันนะ คุณไม่ต้องเปิดแอร์ก็ได้นะครับ คือเปิดอย่างเงี้ยลมก็ flow จากหน้าไปหลังเลยนะครับแล้วไม่ต้องเปิดไฟก็ได้นะได้แสงสว่างเยอะนะครับ แล้วก็มีระเบียงให้ด้วยนะครับ เอาไว้ ทำงานเครียดๆเนาะก็มา นั่งดูบ้านเรือนแถวๆนี้ไปนะครับ ถ้าเกิดมองมุมเนี้ยคุณก็ได้เห็นกับโรงแรมสีมาเลย นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องที่อยู่ฝั่งด้านหน้าของตัวตึกกันนะครับ ตัวพื้นที่เขาให้นะจะเป็นพื้นลามิเนต หมดเลยนะครับ ทั้งชั้น 2 และชั้น 3 ส่วนชั้น 1เนี่ยเขาจะให้เป็นกระเบื้องนะครับ ของแกรนิโต้60 60 นะครับ ด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะ โทนอาจจะคล้ายๆกับฝั่งด้านนู้นนะครับ แต่ว่าเขาจะเป็นกระจกแบบเต็มบานเลย นะครับ เป็นกระจกแบบเต็มบานเลย ไม่มีระเบียงนะครับ ระเบียงเนี่ยก็จะถูกผลักออกไปอยู่ฝั่งด้านเดียวนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาจะมีตัว เหล็กเอาไว้เป็นฉากบังตาได้นะครับ เผื่อว่าคุณเอาไว้ตากชุดชั้นในอะไรพวกนี้หรือว่าวางตัวแอร์นะครับ ตัวคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ กระจกเนี่ยเขาก็จะเนี่ยครับคุณสามารถเปิดเพื่อรับลมได้นะครับ ห้องก็จะแบบ คือกว้างกว่าห้องนั้นอีกนะที่ผมดูด้วยสายตานะครับ เพราะว่ามันไม่มีมัน ระเบียงมันเหลือแค่ครึ่งเดียวเนี่ย ตรงนี้ก็เลยได้พื้นที่ใช้สอยที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ห้องแบบใหม่เพิ่งทำความสะอาดเสร็จเมื่อวานด้วย นะครับเดี๋ยวผมพาเดินขึ้นไปดูชั้นบนกันต่อครับเดี๋ยวผมพาเดินขึ้นมาไฮไลท์ของตึกที่นี่เลยนะครับ The Habitat นะครับ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยที่เราเคยโฆษณามาเนี่ย เราขายได้ 2-3 หลังนะ โครงการนี้นะครับ อันนี้เป็นหลังสุดท้ายที่เราจะขายนะครับ ก็นี่นะ จุดเด่นเลยของโครงการนี้ก็คือชั้นบนเนี่ยแหละนะครับ ชั้นบนเนี่ยเขาเคลมว่าอันนี้คือเพนท์เฮาส์ส่วนตัวเลยนะครับ เป็นเพนท์เฮาส์กลางเมืองนะครับ จะไม่มีอาคารพาณิชย์ไหนที่แบบ ทำให้ชั้นบนนะมัน connect กันได้หมดเลย นะครับก็คือเดินขึ้นมาเนี่ยคุณจะไม่เห็นกำแพงกั้นเลยนะก็จะมีแค่ทางประตูขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นฟังก์ชันสำหรับครอบครัวที่มีพ่อแม่ลูกลูกสัก2คนนะครับก็เอาเตียงวางไว้ด้านนี้ด้านนู้นก็จะเป็นแบบห้องทำงานที่แบบ เป็น living room ที่อยู่ในห้องนอนได้ด้วยนะครับ ก็แปลกดีนะครับแล้วก็ผมว่ามันใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็ด้านฝั่งด้านนี้นะด้านหลังของตัวตึกเนี่ยก็ฟังก์ชันจะเหมือนกับด้านล่างก็จะมีระเบียงให้นะครับเอาไว้ตากผ้าเช็ดตัวหรือไว้เดินเล่นตอนยามเช้านะครับแล้วก็มีกระจกบานใหญ่อย่างที่บอกไปนะครับมีตัวล็อกให้ด้วยตัวล็อกกระจกนะครับก็ค่อนข้างแบบปลอดภัยเลยทีเดียวฝ้าก็สูงมากสูงกว่าชั้น2อีกนะครับฝ้าสูงติดไฟดาวไลท์ให้หมดเลย นะครับถ้าเกิดแต่งจริงๆนะเขาจะมีห้องตัวอย่างแต่งให้ดูว่าแต่งยังไงนะครับก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า built-in ฝั่งด้านนี้เนาะนะครับวางเตียงแบบไหนติดผ้าม่านยังไงเนี่ยคือเดี๋ยวผมจะ insert ภาพไปดูนะครับส่วนฝั่งด้านนี้เนี่ยก็จะคุณอาจจะแต่งเป็น living room หรือว่าเป็น โซฟานะครับแล้วก็มีที่นั่งเล่นมีทีวีอะไรตรงด้านนี้ซึ่งเขาก็คิดไว้ให้หมดแล้วนะเพราะว่าเดินปลั๊กไฟอะไรไว้ให้หมดแล้ว นะครับด้านนี้ก็จะมีระเบียงเล็กๆให้อยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าความกว้างยังไม่เท่ากับด้านหน้านะครับเราไว้ สูดบรรยากาศแถวนี้ได้ซึ่งข้อดีของฝั่งด้านนี้เนี่ย ด้านหลังเนี่ยคุณจะไม่เจอใครเลยนะจะไม่มีตึกไหนที่หันมาฝั่งด้านนี้ดังนั้นมันก็ค่อนข้างจะได้ความเป็นส่วนตัวความเป็น private ด้วย นะครับอย่างสุดท้ายนะครับก็คือห้องน้ำนะครับห้องน้ำชั้น3เนี่ย คือจะมีพื้นที่เยอะกว่าชั้น2อีกฟังก์ชันโดยรวมทุกอย่างเหมือนกับชั้น2ต่างกันแค่สี ของโมเสสเท่านั้นอุปกรณ์ ทุกอย่างสุขภัณฑ์ทุกชิ้นจะเป็นของ American Standard นะครับทั้ง นี่ครับอ่างล้างหน้า ก๊อกนะครับชักโครกนะครับแล้วก็ตัวฝักบัวเนี่ยก็เป็นของ American Standard ด้วยเหมือนกันนะครับพื้นที่เขาให้นะเป็น60 30แล้วก็มันจะมีค่าความลึกที่แบบมันก็ไม่ได้ลื่นนะถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่อยู่อะไรคนแก่อยู่ มันก็ค่อนข้างจะปลอดภัยนะครับแล้วก็ตรงนี้เขากั้นโซนเปียกแห้งด้วย นะครับก็ถือว่าทำได้ดีมากครับ สำหรับแฟนที่ดูคลิปนี้แต่ต้นแล้วนะครับแล้วก็สนใจตัว ทาวน์โฮมของ Habitat เดี๋ยวผมจะสรุปจุดเด่นให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับอย่างแรกเลยก็คือเรื่องทำเลเลยนะครับคือถามว่า อันนี้ไปเทียบกับบ้านเนี่ยมันฟังก์ชันไม่เหมือนกันนะครับอันนี้อยู่ใกล้เมืองนะครับสามารถทำเป็นออฟฟิศได้ด้วยอยู่อาศัยได้ด้วยนะครับเรื่องทำเลเนี่ยคือออกจาก หน้าโครงการเนี่ยนะครับคุณก็จะเจอวิสโก้เจอบิ๊กซีเจอเซเว่นนะครับแล้วร้านอาหารทุกอย่างทุกสไตล์ที่คุณหาอยู่เนี่ยทั้งเส้นนี้มีให้หมดเลยนะครับใกล้เดอะมอลล์ใกล้โลตัสใกล้โรงพยาบาลกรุงเทพใกล้สวนสาธารณะด้วยนะครับที่เขากำลังปรับปรุงอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นทำเลที่แบบ work มากเลยนะครับด้านหน้า 5 เมตรนะครับจอดรถได้ 2 คันเลยนะครับเป็นอาคารพาณิชย์เป็นทาวน์โฮม 3 ชั้นนะครับมี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะครับแล้วห้องนอนชั้นบนเนี่ยเป็นห้องนอนแบบเพนท์เฮาส์ด้วยนะครับตึกเนี่ยสภาพใหม่มากนะครับก็คือไม่เคยมีคนมาอยู่นะครับเราเพิ่งทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับคุณก็จะได้ตึกเหมือนตึกใหม่ มาอยู่เลยนะครับแล้วพื้นที่ใช้สอยนะครับพื้นที่โดยรวมมา 21.8 ตารางวานะครับพื้นที่ใช้สอยที่ผมนับได้ก็ประมาณเกือบ180 ตารางเมตรเลยนะครับมีห้องครัวแยกให้ด้วยนะครับก็กั้นไว้ให้หมดแล้วนะครับกั้นปิดกระจกอะไรไว้หมดแล้วก็คือ ทำเป็นออฟฟิศก็ได้อยู่ก็ได้นะครับคืออยู่ได้หมดเลยนะครับแล้วก็ทำเลดีมากเจ้าของนะขายแบบ ก็ราคาถือว่าใช้ได้เลยนะครับอยู่กลางเมืองขนาดเนี้ยนะครับขายที่5.9 ล้านนะครับขาย5,900,000 บาทนะครับใครสนใจก็รีบโทรมานะครับแล้วถ้าเกิดใครอยากจะเช่านะครับ เจ้าของให้เช่าที่ 17,000 บาทเท่านั้นเองต่อเดือนนะ 17,000 บาทต่อเดือนขายที่ 5,900,000 บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจนะก็รีบโทรมาเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยรีบโทรมาได้เลยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าใครมี อาคารพาณิชย์หรือว่าตึกแถวหรือว่าทาวน์โฮมทำเลดีราคาได้ทาวน์โฮมสวยๆนะครับอยากจะให้เราช่วยขายหรือปล่อยเช่านะก็ติดต่อมาได้กับ Estate Corner โคราชนะครับใครถูกใจคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับใครมีคำถามยังไงหรืออยากจะติชมยังไงนะครับก็คอมเมนต์มาด้านใต้ล่างได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับผมชาย Estate Corner โคราชสวัสดีครับ